ส่วนเรื่องการสร้างวัดสร้างวาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นหน้าที่ของพวกผมจะรับผิดชอบ แต่การก่อสร้างของพวกผมเนี่ยผมจะสร้างให้ใหญ่ที่สุด โดยที่ว่า จะไม่ให้ใครกล้าสร้างตามได้ นี่คือโปรเจกต์ที่ผมเนี่ยอยากจะมาบอกท่าน ถ้าใครจะนิมนต์ท่านให้ท่านไปเจิมรถเจิมอะไรต่างๆก็ไม่ต้องเจิมแต่ถ้าเจิมก็ทุบๆมันเล่นๆไป แค่นั้นมันก็ขลังแล้วแหละ แต่อย่าไปมีพิธีรีตองถ้ามีพิธีรีตองแล้วมันเหนื่อยมันลำบาก ผมก็เลยอยากจะบอกท่านว่านี่คือบุพกรรมของท่านเป็นอย่างนี้ ท่านแดงเอ๋ยอย่างนี้ บุพกรรมของท่านนั้นเนี่ย คือทวยเทพเทวดาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มาสร้างให้ ฉะนั้นเนี่ย การก่อสร้างปราสาทหินเนี่ย บางครั้ง มันอาจจะใช่ เหตุผลหลายๆอย่าง แต่ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาเขาก็เลยสั่งไม่ให้เขียนป้ายโฆษณาชวนเชื่อบอกบุญบอกทาน เรียรายแจกซองออกสื่อหรือกระทำการใดๆอันเป็นเหตุที่ทำให้โฆษณา โน้มน้าวให้คนมาทำบุญ
อืม
อย่าไปหวัง เขาก็บอกไว้ว่า จะไปโน้มน้าวให้คนมาศรัทธาเนี่ยไม่มันก็เปรียบเสมือนกับผลไม้ไม่สุกกินไปมันก็ฝาด ผมไม่อยากให้ท่านนั้นเนี่ยตกอยู่ในสภาพของคำว่า อยากได้ปัจจัยเงินทองเขา ส่วนการจะสร้างอะไรต่างๆมันเป็นหน้าที่ที่ผมนั้นเนี่ย จะขอสร้างให้ คนงานของผมมีเดี๋ยวผมจะจัดการส่งคนมาให้แต่เป็นคนของผมนะ เขาจะรู้เลยว่าเขาควรจะทำอะไร คนไหนที่มีเครื่องจักรมีรถมีอะไรต่างๆผมก็จะ จัดการให้ แล้วก็บาทท่านก็ไม่ต้องไปบินดอกแต่ผมจะเอาคนของผมเนี่ยมารับผิดชอบทุกอย่าง เขาก็เลยบอกอย่างนี้ พอบอกอย่างนี้ขึ้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เราเนี่ย คืออย่างหลวงพ่อนี่มาก่อนก็สงสัย คือจริงๆการก่อสร้างวัดเนี่ยเราไม่ผิดพลาดหรอกถ้าเราเชื่อเขา เขาบอกไว้ว่าเขาไม่ให้ทำ ถ้าท่านอยู่ในลักษณะอย่างนี้จะต้องอยู่พร้อมที่กับจะรื้อถอน แต่ถ้าท่านเนี่ย คิดอยากจะสร้างอาคารทุกหลังจะต้องรื้อให้หมด โดยที่ว่า รูปแบบของเขาจริงๆนี่ก็คือ จะต้องเป็นเมืองจะต้องเป็นปราสาท เขาจะสร้างในรูปแบบของแหล่งท่องเที่ยวที่เขาเรียกว่า ในเชิงของ เขาเรียกว่าเมืองโบราณ
อืม
แต่จริงๆเขาพูดมาแต่ก่อนเราก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไรหรอก ถึงเชื่อได้แต่ว่าเราก็ไม่มีอะไรต่างๆเราก็ไม่มีวิชาอาคมไม่มีไสยศาสตร์ แต่ว่ามันจะดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ คล้ายๆว่าเขาไม่ให้เราลำบากเขาไม่ให้เราหนักใจ อย่างเวลาคุยธรรมะธรรมโมอย่างนี้เนี่ยก็คุยไป คือแต่อย่าไปจริงจังถ้าเขาจะมาเค้นหาความจริงก็ไม่ต้อง ไปคิดอะไรมาก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นหน้าที่ของพวกผมเนี่ยจะรับผิดชอบการก่อสร้าง ส่วนวัตถุทานอะไรต่างๆเนี่ย บอกตรงๆนะ ว่า ต่อให้พระดีพระเก่งขนาดไหนก็ช่างแต่ถ้าไม่มีบุญบารมีมาค้ำแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีใครเชื่อท่านหรอก
อืม
แต่ทีนี้ปราสาทเหล่านี้เนี่ย เมื่อถึงวันหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะทำการก่อสร้างที่สมบูรณ์แบบปั๊บ ต่อจากนั้นเนี่ยไม่ว่าท่านจะพูดอะไรมาก็พอมีคนเชื่ออยู่ แต่ว่าขออยู่อย่างเดียวว่า ถ้ามีคนเขาถามว่าปราสาทใหญ่ๆเหล่านี้ใครเป็นคนสร้างบอกว่าเราท้าวสักกะเทวราช เป็นผู้สร้างให้ ท่านอย่าไปบอกว่าท่านสร้างเองนะ เพราะว่ามันลำบาก แล้วมันไม่มีเค มันก็เหมือนกับพระทั่วๆไปที่จะสร้างวัดสร้างวาต้องดิ้นรนเอง แต่อย่างของท่านนี้ต้องบอกว่าเทวดาเป็นคนสร้างให้ เพราะข้าพเจ้าต้องการอยากจะให้คนทั้งหลายรู้ว่าการที่ทวยเทพเทวดาจะมาสร้างวัดจะต้องขนปัจจัยเงินทองมาสร้างปราสาทให้นั้นเนี่ย ภาพพจน์มันดีนะท่าน แล้วคนทั้งหลายเขาก็จะได้ถามว่า ท่านบำเพ็ญแบบไหนใครเป็นครูบาอาจารย์ แล้วสำเร็จธรรมแบบไหน แล้วอะไรเป็นเหตุที่ทำให้ทวยเทพเทวดานั้นเนี่ย คืออนุโมทนาสร้างให้ได้ขนาดนี้ ต่อจากนั้นท่านก็เล่าไปตามอุปนิสัยของท่าน แต่ถ้าไม่มีสิ่งนี้ต่อให้ท่านพูดความจริงเขาก็ว่าโกหก แต่พอแต่สิ่งเหล่านี้มันปรากฏขึ้นต่อให้ท่านโกหกเขาก็ว่าความจริง นี่คือสิ่งที่มันจะต้องมีคู่กันกับ เวลาเราพูดเราคุย ก็เลยบอกว่าท่านแดง
ศรัทธามันก็เลยเกิด
เขาก็เลยบอกว่าท่านแดงเนี่ยอย่างพวกข้าพเจ้านี่เชื่อนะ เวลาท่านพูดท่านคุยมาทุกคำเนี่ยข้าพเจ้าเชื่อ แต่มนุษย์เนี่ยเขาไม่ได้เชื่ออย่างที่พวกข้าพเจ้าเด้เขาจะต้องค้นหาสาเหตุ แล้วก็ เรื่องราวบางอย่างต้องการันตีให้ได้ด้วยแล้วก็ย่ำอยู่นั่นแหละ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ข้าพเจ้าอยากจะบอกท่านว่า ไม่ว่าพูดคุยไม่ว่าจะเล่าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยอย่าไปจริงจังอย่าไปคิดมาก จะเล่าแบบไหนก็ช่างมันไม่ต้องไปคิดมาก แต่ว่าทุกคำที่ท่านพูด ล้วนแล้วแต่จะเป็นของจริงในอนาคต แต่วันนี้มันอาจจะไม่ใช่ของจริง แต่มันคือของจริงในอนาคตแต่ว่า ให้ท่านพูดไปก่อนนำทางไปก่อน แล้วต่อจากนั้นทวยเทพเทวดาเนี่ยก็จะ ทำหน้าที่ในการสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยตามที่ท่านจินตนาการทุกอย่าง อันนี้คือเหตุผลเนี่ย ที่พวกเทวดาเขาก็พูดอย่างนี้ พอพูดอย่างนี้ขึ้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เราเนี่ย ว่า แต่พอมาถึงณปัจจุบันนี้ขึ้นมาปั๊บมันก็เลยทำให้เราเนี่ยนึกถึงวันหนึ่ง แต่ทีนี้พอแต่เรามาสอนลูกหลานมาอะไรต่างๆเนี่ย เราก็เลยบอกว่าถ้าทวยเทพเทวดาเนี่ยเขาศรัทธา อยากจะนิมนต์ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็ขอให้ไป ถ้าปฏิบัติแล้วเนี่ยถ้ามันผ่านแล้วเนี่ยถ้าเทวดาเขาจะภาวนาก็ไปตามคำภาวนา แต่ยังทั้งนี้เองนี่ไม่เคยเชื่อเทวดา อย่างนี้ไม่เคยเชื่อ เพราะถือว่าไม่อยากทำตามเทวดาหรอก บางทีเขาก็นิมนต์ให้ไปอยู่สถานที่ตรงนั้นแล้วเขาจะสร้าง วัดที่ใหญ่ให้
อือฮึ
เงินทองของเขาเยอะ เวลามันนิมนต์ไปปั๊บมันก็พานิมนต์ไปหาแต่ผีนี่เด้ ไปหาผีนี่ทั้งนี้ก็ไม่ชอบผี เป็นพระที่ขี้กลัวผีด้วยแล้วก็ไปไม่ได้ เราก็ไม่กล้าไป บางทีก็ไปอยู่ในที่ที่มันไกลเกินไปเราก็ไม่ชอบ มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เรานั้นเนี่ยเกิดความคัดค้านในอารมณ์ของเราว่า ไม่ไปหรอกว่าอยู่มันยังอยู่ดีกว่า แต่พอมาอยู่ตรงนี้เทวดาก็ไม่ให้เราสร้างอีก เขาบอกว่าวัสดุที่ลงมาในสถานที่ตรงนี้ ขึ้นชื่อว่าไม้ขึ้นชื่อว่าปูนแต่ไม่ใช่หินแต่ไม่ใช่ผลงานของเขา รื้อทิ้งมันให้หมด
อือฮึ
อย่าให้เหลือแม้แต่สักนิดเดียว เขาต้องการอยากจะได้เอาที่แบบเดิมๆเนี่ยเอามาให้คืน เอามาให้เขาคืน นี่คือเจตนาที่เขานั้นต้องการและก็อยากให้เป็นไป แล้วเขาก็จะเอาคนของเขามาร่างแบบ แล้วก็มาทำแผนว่าจะสร้างตรงไหนตรงไหน นี่คือสิ่งที่เขานั้นเนี่ยตั้งเจตนาเอาไว้ คือมันก็ไม่สามารถที่จะคนธรรมดาจะไปเห็นไม่ได้ ไม่สามารถที่จะอ่านเรื่องราวชีวิตประวัติของเขาไม่ได้ แต่ถ้าอย่างในฐานะอย่างของผมนี่ผมอ่านได้เพราะว่า คนที่จะมารับหน้าที่ในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้มันจะมีอยู่แค่สองเขาเรียกว่าสองคนคือเทพเจ้ากับพระโพธิสัตว์ ส่วนเกจิกับอาจารย์เนี่ยจะทำไม่ได้ คือนักพจน์เนี่ยเขาจะแบ่งออกอยู่สี่ประเภท คือหนึ่งเกจิสองอาจารย์ สามเทพเจ้าสี่พระโพธิสัตว์ แต่เทพเจ้านี้นี่ก็คือมหาจักรพรรดิ ส่วนพระโพธิสัตว์นี้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า แต่สองคนนี้จะไปด้วยกัน เทพเจ้ามา ความหมายของเทพเจ้าก็คือผู้กุมชะตาชีวิตคน ผู้เอาคนมาใช้งานเยี่ยงทาส ผู้สร้างตำนานอันยิ่งใหญ่ให้โลกนั้นได้กล่าวขาน อันนี้คือเทพเจ้า ทีนี้พอสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่แล้ว พอสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ ท่านอาจารย์นั่งนี่ก็ได้เอานั่งนี่ก็ได้มันแจะมันบดดีมันบดดี พอแต่เราสร้างตำนานให้มันยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นหน้าที่ของพระโพธิสัตว์ต้องอวตาร อย่างเอาอวตารมาในเมืองมหาจักรพรรดิอย่างเงี้ย ในเมืองมหาจักรพรรดิ ในเมืองที่มันเต็มไปด้วยความมั่งคั่ง
ค่ะหลวงพ่อนะคะจะต้องเดินทางไกลจะเข้าโคราชค่ะ
แต่ความมั่งคั่งในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากว่า
ให้เพื่อนเขานั่งด้วย
อยู่ๆมันโต แต่มันโตเพราะว่า
ไม่ ได้
มันเป็นเมืองของเทพเจ้ามันเป็นเมืองที่ ทีนี้เทพเจ้าหนึ่งเนี่ย มันใช่ได้กระทั่งพวก ใช่ได้กระทั่งพวกเทวดา เทวดานี่ต้องคอยสนับสนุนคอยดูแล คอยระโรมให้ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยหลั่งไหลมาอยู่ใต้อำนาจ คือถ้าพูดง่ายๆคือมันมีพลังมนต์มันมีมนต์สะกดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันถึงสร้างตำนานได้ ถ้าเราไปดูพีระมิดอย่างเนี้ย ถ้าไปดูพีระมิดหนึ่งฟาโรห์หนึ่งไอ มายาหนึ่งเปรูหนึ่ง และก็กลุ่มธรรมอจันตาแอนโดล่าหนึ่งแล้วก็ในศาสนาพราหมณ์หนึ่งเนี่ย ถ้ามาถามความรู้สึกจริงๆแล้วนี่มันสร้างไม่ได้หรอก เพราะว่ามันจะต้องคือมันจะต้องต่อสู้กับอารมณ์ต่อสู้กับครอบครัว และก็ต่อสู้กันกับ คือ ปัญญาที่มันถูกกระแทกมา ในแต่ละวันในแต่ละเวลา แล้วถ้าคนที่ไม่ใช่เจ้าของโครงการจริงๆเนี่ยยังไงก็พัง ยังไงก็ล่ายังไงก็ทุกข์ยังไงก็เหนื่อย มันจะถอดใจออกไปแบบหมดอะไรไปอยาก อย่างเงี้ยอย่างพอจะสร้างโบสถ์เสร็จปั๊บอ่ะพอแล้วแหละ สร้างวิหารอันนี้เสร็จไว้ก็อิ่มแล้วแหละพอแล้วแหละ สร้างเจดีย์ครูบาอาจารย์เสร็จอ้าวพอแล้วไม่ทำหัวมันแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย คือเขาเรียกว่ามันจะมีความ มันจะอิ่มเร็ว แต่ว่าพอจะไปพูดถึงคำว่าเทพเจ้ากับพระโพธิสัตว์แล้วมันอิ่มไม่ได้ อิ่มไม่ได้ คือมันมีโครงการมาเลยประมาณ10ชั่วโคตรคนอย่างเงี้ยอย่างบางแห่งนี่ก็ประมาณ7ชั่วโคตรคน บางแห่งนี่ก็สร้างกัน 2,000 ปีก็มี แต่ทำไมมันถึงต้องสร้างเราอย่างเงี้ยทำไมมันถึงต้องสร้างแล้ว
สังฆทานค่ะ 9 ชุดค่ะ
แล้วทำไมมันถึง ต้องสร้าง เขาจะมีโครงการของเขา เช่นอย่างเขาบอกไว้ว่าสวรรค์นี่จะเป็นตัวจัดสรรว่าเมื่อถึงยุคสมัย ของคนนั้น จะมี สิ่งใหญ่ๆเกิดขึ้นในแผ่นดิน ผู้นำที่จะมาสร้างจริงๆชื่อนี้ชื่อนี้ มันจะมีตำนานเรื่องราวที่กล่าวเอาไว้บนสวรรค์ อยู่บนสวงสวรรค์แล้ว เขาเรียกว่าคัมภีร์เทวะหรือว่าคัมภีร์สวรรค์ หรือถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งในศาสนาพราหมณ์ที่เขาพูดเขาเรียกว่าเทวบัญชา เขาเรียกว่าบัญชามาจากสวงสวรรค์ คนจะปกครอง คนจะเป็นเจ้าคนจะเป็นเจ้าคนนายคนคนจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ย คือ มันถูกลิขิตกันขึ้นมาหมด ผิดหวังสมหวัง อะไรต่างๆเนี่ยมันจะถูกลิขิตถูกเขียนขึ้นมาทั้งหมดก่อน แล้วการเกิดก็เหมือนกัน อย่างมนุษย์เราเนี่ย ที่เราเห็นกันอยู่อย่างนี้เนี่ย มันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องระบบสวรรค์ระบบดวงดาวเนี่ยเอาไว้ก่อน เขาจะวางเอาไว้ของหมด แต่ว่าศาสตร์อันนี้นี่มันก็ไม่ค่อยมีใครที่จะยังรู้ถึงเท่ากับ แบบว่า คนที่กุมชะตาชีวิต แต่คนจะกุมชะตาชีวิตนี้เนี่ย จะอธิบายไม่ได้ถ้าคนไม่มีญาณรับเขา ถ้าจะไปนั่งนึกนอนนึกเอาอย่างนี้มันนึกไม่ได้ เพราะว่ามัน นั่งนึกนอนนึกไม่ได้ อันนี้ก็เลยเล่าให้ฟัง